สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูสุนารีจิตสุทธิผลจะสอนมานีมานะหนังสือเพิ่มเติมนะคะเอ่อจะใช้เวลาเรียนประมาณ สาม นาทีเท่านั้นนะคะ นักเรียนคุณครูจะสอนหน้าเดียวนะคะ แล้วก็ฝากหน้านี้ให้นักเรียนส่งคลิปมาด้วยสำหรับวันนี้นะคะอ่านักเรียนดูนะคะ วันนี้เราเดินทางกันมาค่อนแล้วนะคะ มานีมานะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ กว่าบทนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบทที่ สิบห้า แล้วนะคะ ก็คาดว่าน่าจะจบภายในเดือนนี้แน่นอน แล้วก็จะเหลือเวลาของเดือนตุลาคมไว้สำหรับการทบทวนเนื้อหาที่จะใช้สอบ แล้วก็ส่งแบบฝึกนะคะ เอาล่ะ บทที่ สิบห้า นะคะ บทที่ สิบห้า บทที่ สิบห้า นักเรียนดูรูปก่อนนะคะ เอาล่ะ คุณครูให้เวลานักเรียนดูรูปแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าเรื่องราวจะเกี่ยวกับรูปภาพอันสวยงามนี้นะคะ มีเด็กผู้หญิงสองคนนะคะ เสื้อแดง ชื่อว่าน้องมานีนะ มานีนะ ผูกโบสีฟ้า แล้วก็เสื้อเขียวชื่อว่าชูใจ ชูใจนั้นมีแมวนะ เป็นสัตว์เลี้ยงที่เขาโปรด ส่วนมานีมีเจ้าหมาชื่อเจ้าโตนะ เป็นสัตว์เลี้ยง อ้าว มาดูว่าเรื่องราวที่มานีชี้เกี่ยวกับภาพนี้จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไร อ่า มาดูกันจ้ะ อ่า คุณครูขอขยายนะคะ ตัวหนังสือไม่เยอะเลยค่ะ แป๊บเดียวก็จะจบ และเชื่อเหลือเกินว่านักเรียนของคุณครูทุกคนจะอ่านออกและอ่านได้หมดแล้ว เพราะว่าเป็นตัวหนังสือที่มีตัวเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อยนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ปิติว่าจะพาเจ้าแก่ไปบ้าน เวลาที่นักเรียนอ่านนะคะ เรียนก็ชี้ให้ถูกที่นะคะ เอ่อ สาระสำคัญเลยของภาษาไทยคือการที่เราอ่านไปแล้ว เราต้องรู้ว่าตัวไหนที่เรากำลังอ่านอยู่นะคะ ปิติว่าจะพาเจ้าแก่ไปบ้าน ถ้านักเรียนสังเกตดีๆ จะพบว่าคุณครูจะชี้ใต้ตัวพยัญชนะนะคะ พ่อบอกว่า อ่า นักเรียนขอโทษ เอาใหม่ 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 พ่อว่าอย่าอยู่นาน พ่อจะดุปิติ ถ้าอ่านอย่างนี้จะรู้เรื่องไหมคะ เราควรจะอ่านว่ายังไง พ่อว่าอย่าอยู่นาน พ่อจะดุปิ พ่อจะดุ อ่า ถ้ามาอ่านว่าพ่อจะดุปิติจะงงมากเลย เพราะฉะนั้นต้องอ่านแบบนี้นะคะ บรรทัดที่สอง อ่านนักเรียนดูนะคะ การเว้นวรรคเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย พ่อว่าอย่าอยู่นาน พ่อจะดุ แค่นี้นะคะ ประโยคต่อไปบอกว่าปิติลามานีและชูใจ เจ้าแก่ก็ลาโตและสีเทา ชูใจจะพาสีเทาไปบ้าน มานีว่าถ้าผ่านมาก็ให้แวะ มานีชี้มือให้ดูบ้าน แปลว่ามานีกับชูใจเขายังรู้จักกันได้ไม่นานเท่าไหร่นะ มานีเขาชี้บ้านให้ดูนะ ที่บ้านมีจำปี ปิติและชูใจว่าไม่นานจะมาแวะ อ่า เป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนที่น่ารักนะคะ เอาละนักเรียนอาจจะบอกว่าคุณครูขาหนูตาลาย เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณครูจัดแบบตาไม่ลายให้นะคะ การเรียนต้องมีหลายเวอร์ชั่นนะคะ กว่าเด็กคนนึงจะเก่งต้องใช้เวลานะคะนักเรียน ครั้งต่อไปคุณครูจะไม่ขีดอะไรเลย แต่คุณครูจะชี้ไปเฉยๆนะคะ คุณครูจะชี้ไป ปิติว่าจะพาเจ้าแก่ไปบ้าน พ่อว่าอย่าอยู่นาน อ้าว ตรงนี้คุณครูขอขีดนิดหนึ่ง เว้นวรรคนะคะ พ่อ ไม่นะคะ พ่อว่าอย่าอยู่นาน พ่อจะดุ ปิติรามานีและชูใจ จบประโยคค่ะ เจ้าแก่ก็ลาโตและสีเทา ชูใจจะพาสีเทาไปบ้าน แปลว่าชูใจจะกลับบ้านแล้วนะคะ มานีว่าถ้าผ่านมาก็ให้แวะ มานีเขาก็เลยบอกชูใจว่าถ้าผ่านมาให้แวะนะ มานีชี้มือให้ดูบ้าน ว่าแล้วมานีก็เลยชี้มือให้ดูบ้านว่าโอ้นู่นบ้านฉันนะ ที่บ้านมีจำปี มานีเขาบอกอวดว่าที่บ้านเขามีจำปีนะ ปีติและชูใจว่าไม่นานจะมาแวะ ปีติและชูใจเขาก็เลยบอกโอ้ไม่เป็นไรมานีขอบใจที่เธอบอกบ้านเรานะ ประมาณนี้คุยกันในฐานะเพื่อน ไม่นานเราจะมาแวะหานะอ่ะเรื่องราวเกี่ยวกับภาพนี้ก็เป็นสัมพันธภาพของของเพื่อนๆเด็กๆสามคนนะที่น่ารักมากเลยอ้าวล่ะอ่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะอ่านมันได้นะ และบอกเล่าผ่านคลิปวิดีโอมาว่านักเรียนอ่านได้เหมือนที่คุณครูอ่านนะ เราจะรู้ได้ยังไงว่านักเรียนอ่านได้ในยุคโควิดนี้ นักเรียนก็จะต้องอ่านให้ครูฟังมานะคะ อย่าเบื่อนะคะ เบื่อไม่ได้นะคะ ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติไทยเราในฐานะที่เราเป็นคนไทยเบื่อภาษาไทยไม่ได้นะคะ สู้ๆนะคะ เอาล่ะเวลานักเรียนจะอัดคลิปส่งคุณครูมาก็บอกคุณครูหน่อยว่าบทที่ สิบห้า คลิปที่หนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ สวัสดี